มาแล้วค่ะตัวที่สองฮึดเชื่อ
Oh no. Oh no.
หัวหลุด
Oh no, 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 no.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เย้ นี่นะคะดูจากเสื้อนะคะ แบบแหมใส่เสื้อคลุมมาลายขนาดนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าวันนี้คลิปของเราจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขนาดนี้แล้วก็มานะคะคิเมสึโนะยาอิบะหรือว่า Demon Slayer นั่นเองถามว่าวันนี้จะเอาอะไรมารีวิว บอกเลยว่าไม่รีวิวจ้าวันนี้ วันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือกล่องพัสดุที่เราสั่งมาแบบดองไว้เป็นอาทิตย์เลย ซึ่งแบบ ถามว่าไม่มีเวลาแกะหรอ บอกเลยว่าไม่ใช่ แล้วอะไรทำไมถึงไม่แกะ ก็คือ ตอนนี้ห้องเต็มแล้วนะคะ อาจจะต้องซื้อชั้นมาวางเพิ่มหรือตู้มาวางเพิ่มนะคะ ก็เลยยังไม่ได้แกะ แต่ว่าทีเนี้ยเราแบบอดใจไม่ไหวแล้วจริงๆ คือเราไม่อยากเห็นน้องเขานอนอยู่ในกล่องพัสดุแบบนี้นะคะ ดองไว้เยอะขนาดนี้ก็เลยมาทำเป็นคลิป แล้วก็แกะไปพร้อมๆกันเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างแล้วมันจะแบบ คุ้มค่ากับการรอคอยแค่ไหน ไปเลยจ้า วาร์ปมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากลับสู่มุมโซฟาสีเทาอันคุ้นเคยตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามานับกล่องกันก่อนนะคะ <laughs> ว่าทั้งหมดวันนี้ที่เราจะต้องแกะมีกี่กล่องนะคะ มาด้วยกล่องแรกเลยจ้ะอันนี้เป็นกล่อง เล็กๆน้อยๆนะคะคิดว่าตัวนี้ อันเนี้ยตัวเนี้ยแหละรู้ว่าเป็นตัวอะไร เพราะว่ามาส่งกล่องแรกเลยเดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกันนะคะนี้ขอตั้งไว้ก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้เป็นกล่องว่ะ อันนี้มาเป็น bubble นะคะ เริ่มเห็นแบบ spoil เล็กๆ น้อยๆนะคะ ว่าคืออะไร คืออันนี้เราไปซื้อหน้าร้านเอานะคะ ไม่ได้สั่งไปรษณีย์มา ซึ่งทางร้านเขาอะไม่มีกล่อง ก็เลยห่อเป็น bubble มาให้แทน ได้มาสองตัวเดี๋ยวมาแกะดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ กล่องที่สามมาแล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้นะคะเป็น เป็นอะไรจำไม่ได้จริงๆว่าสั่งอะไรไป มาค่ะ กล่องที่สามนะคะ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าคืออะไร คือแบบจำได้แหละว่าแบบสั่งอะไรไปบ้างลางๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าของที่ส่งมาเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแกะลุ้นกันอีกที เป็นกล่องใหญ่กล่องที่สี่ของเราโหสี่กล่องแล้วนะ นี่ใหญ่มากเลย นี่รู้นะคะ เพราะว่าเขามีแบบรูปบอกอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็กล่องนี้นะคะ ผ่านไปนะคะ กล่องที่สี่จ้า มาถึงกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องที่ห้า ห้ากล่องแม่เยอะแยะอะไรขนาดนั้นค่ะก็เป็นกล่องที่ห้าของเรานะก็เป็นกล่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดห้ากล่องกับอีกสองห่อนะคะ ก็ ไปเริ่มเปิดกันเลยจ้าว่าจะมีอะไรบ้าง มาเปิดที่กล่องแรกกันเลยนะคะ เอาเป็นกล่องนี้ก่อนแล้วกันที่เราให้ดูกล่องแรกนะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น เซนิสึ something ตอนนี้คือแบบไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆกลับมาซื้อของยายบะแบบเยอะมากเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยได้ซื้อของยายบะเท่าไหร่อ่ะ คือจริงๆก็มีซื้อแต่ว่าแบบไม่ได้ซื้อเยอะเท่าเรื่องอื่น แต่ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ มาคลั่งไคล้ ยายบะอีกรอบ โอ้ยห่อมาดีอยู่นะ บับเบิ้ลบับเบิ้ล โอ้กันกระแทกมาดีมาก นี่นะคะมาแล้วกล่องแรกของเราอุ้ยอันนี้เราคิดว่าทุกคนน่าจะมีทุกบ้านแล้วแหละ แต่เราอ่ะเพิ่งมีไง คือเพิ่งซื้อ <laughs> บอกแล้วว่าไม่ค่อยได้เก็บของยายบะเท่าไหร่เลยเลยแบบ คนอื่นเขามีกันหมดแล้ว อีนี่เพิ่งมีอะไรเงี้ย ทาดามาเรียวนะครับกล่องแรกเป็นน้องแมวเหมียวเซนิสึอุ้ยน่ารัก ขนาดยังไม่เห็นของในกล่องเลยนะคือแบบมันน่ารักมากเลยอ่ะดูดินี่นะคะมาดูกัน โอ้โห คือกล่องเท่านี้แต่ตัวน้องแค่นี้เองอะ น้องตัวเล็กมากอุ้ยน่ารัก เฮ้ย น่ารักทุกคนน่ารักมาก เฮ้ยเป็นน้องเซนิสึแล้วก็เป็นหูแมวอ่ะแล้วก็แบบดูมีหางด้วยแล้วก็กำลังนอนอยู่นะคะเฮ้ยเราดูข้างล่างเขาข้างล่างเขาคือน่ารักมากเลยนะทุกคน อันนี้นะคะกล่องแรกของเราผ่านไปนะคะเป็นน้องเซนิสึ ร่างแมวเหมียวนะคะโอ้ยน่ารักมากลงสีดีด้วยนะราคาราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะลองไปหาซื้อกันได้ตัวต่อไปที่เราจะแกะนะคะขอแกะเป็นตัว ห่อสองห่อนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยกล่องที่เหลืออีกสี่กล่องนะคะก็แกะห่อกันก่อนเลยสองตัวนี้ที่ เรากำลังจะแกะนะคะมีความเป็นไปเป็นมาความเป็นไปเป็นมาคืออะไรวะมีความเป็นไปความ เป็นมามีความเป็นมา นิดนึงนะคะซึ่งไม่ได้ plan เลยว่าจะซื้อคือเราไปเดินเป็นร้านโกดังของญี่ปุ่นแถวพระโขนงร้านหนึ่งนะคะเราก็ไปเดินเล่นตามปกติเพราะว่าเราชอบไปเดินร้านนั้นเพราะว่ามันแบบไม่ได้ไกลจากที่บ้านมากเท่าไหร่นะคะเราก็เลยไปเดินเล่นๆอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดว่าจะซื้ออะไรเลยส่วนมากน้องชายจะเป็นคนซื้อนะคือเราเห็นสองตัวนี้อยู่ในตู้นานพอสมควรแล้วแต่ไม่คิดจะซื้อเลยไม่รู้ทำไม แต่ว่าวันนั้นที่ไปอยู่ดีๆเหมือนแบบ มึงต้องซื้อกูนะมึงต้องซื้อกูซื้อกูสิอะไรอย่างเงี้ยมันมีเสียงเรียกออกจากตู้เอ๊ะมันไม่มีกล่องแล้วมันเป็นมือสองแล้วราคาเนี่ยค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ ไม่รู้อะไรโดนใจไม่รู้สักอย่างนะคะก็เลยซื้อมานะคะนี้นะคะเป็นน้องเซนิสึนะคะรุ่น ดี เอฟ เอ็กซ์ หรือเปล่าใช่ป่ะ ดี เอฟ เอ็กซ์ หรือ ดี เอ็กซ์ เอฟ นะเออไม่แน่ใจเดี๋ยวแปะชื่อให้นะคะก็มาที่ตัวต่อไปเลยนะคะห่อที่สองนะคะ ได้มาจากร้านเดียวกันเลยจ้า ยืนอยู่ในตู้สองตัว แล้วสิ่งทุกอย่างจะแปะราคาให้นะคะในคลิปนะคะว่าเราซื้อมาเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้จำราคาไม่ได้แล้ว ขออนุญาตกลับไปหาราคาก่อน คลิปวันนี้จะแบบไม่มีสาระเลยเลยนะทุกคน ปกติมีสาระด้วยหรอก็เปล่า ก็ไม่เคยมีแหละ แต่ว่าวันนี้จะไม่มีสาระมากกว่าเดิม เพราะว่านั่งแกะเฉยๆ
What?
มาแล้วค่ะตัวที่สองฮึดเชื่อ
Oh no. Oh no.
หัวหลุด
Oh no, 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 no.
มาตกใจ นึกว่าหัวขาด มาแล้วค่ะตัวที่สองเป็นโทมิโอกะกิยูนะคะ งานเดียวกันนะคะ ดี เอฟ เอ็กซ์ เหมือนกันนะจ๊ะ แหมเมื่อกี้ตกใจเลยออกมาไม่มีหัว เดี๋ยวขออนุญาตใส่ฐานก่อนนะคะ นี่นะคะก็ เป็นสองห่อสองตัวนะคะ ที่เราได้มาจากร้านแถวพระโขนงนะคะ <laughs> ขอไม่บอกชื่อร้าน ถ้าอยากให้บอกชื่อร้าน ร้านต้องมีแบบสปอนเซอร์แล้วนะ กล้ามากแหมแซวๆนะคะ เล่นๆขำๆ ตอนนี้นะคะเป็นงานที่ค่อนข้างจะตัวกิยูนี่เหมือนจะค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะได้มาในราคาเจ็บพอสมควรทั้งสองตัวนี้นะคะ เป็นมือสองไม่มีกล่องนะคะ ขี้เกียจไปหาของในอินเทอร์เน็ตแล้วขี้เกียจรอของว่าจะของจะมาส่งอะไรเงี้ย ก็เลยแบบตัดสินใจซื้อหน้าร้านเลย มาที่กล่องต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้กัน หนุ่มๆไปแล้ว กล่องนี้คิดว่าน่าจะเป็นน้องสาวนะคะ สาวๆกันบ้าง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่กล่องนี้คิดว่าเป็นเนซึโกะจังอ่ะ เพ
เนซึโกะちゃん。
ราะว่าเราสั่งเนซึโกะมาด้วยสองตัวนะคะ สองหรือสามตัวนี่แหละไม่แน่ใจ ทุกคนรู้สึกยังไงกับเราที่มานั่งแกะพัสดุแบบนี้ให้ดูบ้าง มันดูแบบไร้แก่นสารมากเลยเนาะ เออ แต่ก็สนุกดีนะ แบบ ปกติเราก็จะนั่งแกะแล้วนั่งฟินคนเดียวใช่ป่ะ เออ แต่อันนี้เหมือนได้อัดคลิปไปด้วยอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบแบ่งๆความฟินกันไป น้องเนซึโกะจริงด้วย อ้ายมาแล้ว น่ารัก เดี๋ยวนะ โอ้โห ห่อมาอย่างดีนะคะอันนี้ เรารู้สึกโชคดีมากเลยที่เราซื้อของออนไลน์แล้วเราไม่เคยโดนโกงเลยอะซึ่งเนี่ยนั่นแหละอย่าโดนเลย ซึ่งเราไม่อยากจะโดนอะบางทีก็ไม่ได้เช็คเครดิตไม่ได้เช็คอะไรเลยนะแบบเพราะว่าด้วยความอยากได้อะกิเลสมันครอบงำอะเราก็แบบไม่ได้ ไม่ได้เช็คเครดิตไม่ได้อะไรแต่ก็เออ นั่นแหละนะคะ เป็นเนซึโกะจังเป็น Vibration Starter ก็เป็นน้องที่แบบถ้าแบบลอยลอยอยู่กลางอากาศแล้วเตะนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นมือหนึ่งด้วยนะคะ เป็นของล็อต Japan ด้วย เป็นมือหนึ่งล็อต Japan เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะไม่ได้รีวิวนะคะ เราจะให้ดูกันแบบเร็วๆคร่าวๆเหมือนที่ผ่านมา มาแล้วจ้านี่มาแล้ว ดึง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 เนซึโกะจัง
禰豆子ちゃん。
โอ้โห ของคือมาเยอะมาก ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆนะคะ นี่แกะดูกันเลย จริงๆนี่มันก็เหมือนกึ่งรีวิวแล้วนะทุกคน เราก็ให้ดูแบบ <laughs> ดูทุกขั้นทุกตอนเลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะซองก่อนนะคะ อันนี้มันไม่ใช่วิธีการแกะซองที่ถูกต้องนะ แต่เราเน้นความรวดเร็วนะทุกคน เราก็เลยแบบปาดไปเลย อย่าไปทำตามนะคะสำหรับคนที่อยากจะเก็บซองสวยๆไว้นะคะ วิธีการหั่นแบบนี้ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะคะ ทุกคน มาแววฐานออกมาแวว เสาค้ำมาอีกหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวจ้า หัวของเนซึโกะนะคะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นประมาณนี้ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวของเนซึโกะนะคะโหยน่ารักวิงานดีมาก วิงานดีเฮ้ยสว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 ย เรามาใส่ใส่กันเลยแล้วกันเนาะ ประกอบไม่ยากนะคะ งานพวกนี้ประกอบไม่ยากเราก็แบบจับใส่ตามที่เขาแบบ เป็นร่องมาให้เลย ไม่ต้องแบบดูอะไรมาก อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนซึโกะจังของ Vibration Star คือตัวแบบเล็กเล็กกว่าที่คิดนิดนึง ตอนแรกนึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่แบบน่ารักมากเลยอ่ะ แบบแนะนำให้มีนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบน้องเนซึโกะนะคะ ไปซื้อค่ะ ดี มาที่ตัวต่อไปเลยนะคะโหแกะกล่องกันยาวๆ บอกเลยว่าสะใจ สะใจอีชันเนี่ยแหละ เงินที่เสียไปก็คือ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวไหน แต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นน้องเซนิสึเหมือนกันนะคะ โห ห่อดีมาก มีป้ายขอบคุณด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่คนที่เราซื้อด้วยเหมือนพี่เขาจะดูคลิปของเราด้วยนะคะ ถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ห่อของมาดีมากๆเลยอือจะอุดหนุนตลอดไปถ้ามีของอะไรใหม่ๆมาก็สะกิดมาได้นะคะ เดี๋ยวจะไปอุดหนุน <laughs> นี่นะคะก็ห่อมาอย่างดีเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ นี่นะคะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานข้าวปั้นนะคะ ตัวนี้เป็นมือสองของของสะสมของพี่เขาที่เขาเก็บไว้เองแล้วเหมือนเขาปล่อยต่อเราก็เลยได้มานะคะเรามาดูข้างในกันว่าสภาพจะเป็นยังไง ตัวนี้คือทุกคนน่าจะมีหมดแล้วแหละ แต่อย่างที่บอกไปคืออีฉันก็เพิ่งมีเหมือนเดิมช้ากว่าคนอื่นตลอด มาดูข้างในกันโอ้โหมาเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดเลยจ้า อิลูมินาติวันนี้ Oh my god <laughs> วิงานดีงานสวยอีกแล้ว นี่เป็นนกกระจิบนกกระจอกชื่ออะไรอ่ะ เราลืมชื่อนกอ่ะ ใครจำชื่อนกได้ก็บอกอีฉันทีนะคะ อีฉันลืมชื่อนก นี่เป็นน้องงานข้าวปั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะออกมามีทันจิโร่นะคะเซนิสึนะคะ อิโนสุเกะหรือเปล่าสามตัวที่ออกมาแล้ว แล้วก็ที่เหลือนะคะ ก็เป็น pre-order อยู่ ใครสนใจก็ไปจับจองกันได้นะ เดี๋ยวเราขอใส่น้องนกกระจิบนกกระจอกที่หัวของเซนิสึก่อนนะคะ จะได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ให้ดูน้อง นี่แกะออกมาจากซองนะคะทำเป็น beauty blogger เลยคือน้องเล็กจิ๋วมากทุกคน เล็กแบบเล็กมาก นี้เดี๋ยวจะปักเข้าไปบนหัวเซนิสึนะคะ แบบนี้ อุ้ยน่ารักเนาะ น่ารักเนาะ ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะโอ๊ยน่ารัก โอ้ยมีความสุขอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้ ก็นี้เรียบร้อยนะคะ งานข้าวปั้นของเซนิสึนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้องไว้เนาะ ต่อไปนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้ไม่ใช่ figure แล้ว ไม่ใช่โมเดลแล้ว ตัวนี้เป็นฉาก ฉากของเนซึโกะจัง ซึ่งเราอ่ะมีฉากของเซนิสึแล้ว แล้วก็กำลังหาฉากของกิยูอยู่นะคะ รู้สึกว่าการที่มันมีฉากตั้งหลังโมเดล มันทำให้ทุกอย่างดู complete มากขึ้นอ่ะ ดูแบบชั้นมันดูสวย มันดูเต็มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบมีอะไรมากขึ้น ก็เลยแบบซื้อฉากมาด้วยนะคะ เอามาประดับชั้นวางของของเราเนาะ มันจะได้สวยขึ้น ติดสกอตเทปมาแน่นหนามาก มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นฉากของเนซึโกะจังภาครถไฟนะคะ แกะเลยแล้วกันไม่รีรอแล้ว เออออกมาสิ อุ้ย อุ้ยน่ารัก สวย อุ้ย เนี่ย เราพอเราตั้งใช่แล้วก็น้องเนซึโกะเรียงเงี้ย มันจะสวยมากเลยทุกคน ไม่เชื่อไปลองดูไปซื้อฉากแบบนี้ค่ะ ซื้อฉากนะ แล้วก็ลองเอาไปตั้งคู่กับ figure โมเดลเนี่ย สุดยอด มาถึงกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย นี่ก็ห่อมาดีเหมือนเดิมนะคะ นี่ จะบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าใน Facebook เนี่ย สุดยอดนะคะห่อของดีมาก ทุกคน bubble หนามาก ตัวสุดท้ายมาแล้วค่ะ เป็นน้องเนซึโกะจังของ Sega เอส พี เอ็ม นะคะ ซึ่ง เอส พี เอ็ม มี สองเวอร์ชันนะคะ ก็คือเป็นอีกเวอร์ชันแรกนะคะ น้องเขาจะเป็นเวอร์ชันคนปกติไซส์ปกตินะ ซึ่งแบบตัวนั้นก็คือน่ารักเหมือนกัน ซื้อมานะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำรีวิวเอาไว้ ตัวนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวออกใหม่นะ แล้วก็เป็นน้องไซส์จิ๋วที่แบบย่อขนาดส่วนลงอะน่ารักมากเลย ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะจ๊ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างคนมันน่าเบื่อปะกับการมานั่งพูดแบบแล้วก็แกะไปเรื่อยๆมันอาจจะน่าเบื่อแหละ นานๆที่น่าจะได้ทำคลิปอะไรแบบนี้ทีนึงก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนี่นะคะพอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีฐานแล้วก็มีตัวน้องไม่ต้องประกอบอะไรเลยดูจากข้างหน้านี้ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องประกอบนะคะ นี่นะคะมาเลย <laughs> น่ารักโอ้ยทุกคนน่ารักมากน้องจิ๋วอะ แล้วดูนี่แล้วดูขาป้อมๆมาดูว่า น่ารักมากๆมากๆเลยตัวนี้มีมีฐานมาให้ด้วยซึ่งฐานเขาเป็นฐานวงกลมเลยนะคะอันใหญ่ อันใหญ่แบบอันใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยเราไปอ่านคอมเมนต์มาคอมเมนต์รีวิวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าน้องนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ฐานก็ยืนได้ด้วยตัวเองกำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บฐานไว้เดี๋ยวค่อยแกะฐานละกันเพราะว่าน้องเขาสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแบบนี้นะคะคือเราไม่ต้องใส่ฐานก็ได้ฐานก็จะเป็นวงกลม plain plain ธรรมดานะคะไม่ได้มีรูยึดหรือว่าไม่ได้มีอะไรก็คือตั้งน้องเข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสามารถตั้งที่ไหนก็ได้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็แกะออกมาทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา recap กันอีกรอบนะคะว่าทั้งหมดที่เราแกะไปนั้นมีตัวอะไรบ้างเนาะไป นี้นะคะเราก็ดูทุกสิ่งทุกอย่างกันไปเรียบร้อยทีละตัวเรียบร้อยนะคะว่าเราแบบซื้ออะไรมาบ้างนะคะนี่ก็ถึงเวลาที่จะต้องจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาแกะกล่องด้วยกันมันเยอะแยะมากๆเลยนะคะวันนี้คลิปต่อไปจะทำอะไรก็รอติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย